This ain't over.
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ ส่วนผสมพร้อมเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะวันนี้ป้าจะทำอาหารอินเดียนะคะ With butter chicken นะคะ แต่เป็นกุ้งค่ะปาใส่กุ้งแทนวันนี้ ปาก็จะรวนกุ้งพักไว้รอเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งค่ะ เราจะไม่ คลุกกุ้งจนสุกเกินไปค่ะ ปาจะไม่นำกุ้งไปผัดกับ ผักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวกุ้งจะสุกเกินไปค่ะ ก็ นำกุ้งมา ผัด ใส่กระเทียมให้หอมเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้กุ้งตัวใหญ่นะคะ เมนูนี้เป็นอาหารคุณสาอีกรอบค่ะ อาหารคุณสากับลูกชายค่ะวันนี้ เพราะว่าปาไม่กินอาหารอินเดียเท่าไหร่ แต่ปาทำให้กินได้แต่ปาไม่ได้กิน <laughs> อันนี้ก็จะนี่นะคะ เราก็รวนกุ้งให้สุกเลยนะคะ เรารวนกุ้งสุกประมาณนี้นะคะ ประมาณสุกเอาประมาณ 80% ค่ะ แล้วก็พักไว้ค่ะ หลังจากที่เรารวนกุ้งพักไว้รอแล้วเราก็มาคลุกในส่วนผสมผักเลยนะคะ ในส่วนที่เป็นผักกันเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมเลยค่ะ กินกระเทียมเยอะ <laughs> เอากระเทียมให้คุณสากินเยอะๆ ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วยหอมเลยนะคะ แล้วก็ ผักสามสีค่ะ วันนี้ปาใช้ผักสามสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เมนูคุณสากับลูกชายค่ะ เราก็ผัดให้ ผัดผักให้สุกเลยนะคะ เพราะว่าเขาชอบผักนิ่มๆเนาะผัก แล้วก็ผัดผักให้นิ่มเลยนะคะ เราผัดผักไปได้สักพักเราก็มาตามด้วยเห็ดกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเห็ด baby mushroom นะคะ ปาจะไม่ผ่านะคะ ปาจะใส่แบบนี้เลย เพราะว่าตอนที่มันสุกเดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ รสเป็นรสดี แล้วก็อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่า คนที่บ้านไม่กิน น้ำตาล <laughs> นี่ค่ะ ตามด้วย พระเอกของเราเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลย ถ้ามันยังมีน้ำข้นๆอย่างนี้เราก็เอาไปใส่น้ำนะคะ แล้วก็มาเขย่าเขย่า แล้วก็ผัดน้ำซอสให้สุก แล้วก็ ง่วนลงไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเรามาดูอีกทีค่ะ หลังจากที่เรา ผัดเคี่ยวเครื่องแกงไปได้สัก 5-10 นาทีแล้ว เราก็มาตามด้วยกุ้งเลยนะคะ กุ้งที่เรารวนไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็คือกุ้งตัวโตๆ แต่น้ำก็คงไม่ต้องเอาเพราะว่าไม่ได้ใส่อะไร ก็ ผัดไปสัก2นาทีนะคะ น่าทานมากๆค่ะ คนไทยทำอาหารอินเดียก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่รสชาติก็เป็นรสชาติก็จะมีไทยๆด้วยนะคะ เพราะว่าเอาเครื่องปรุงไทยปรุง เนี่ยค่ะ เราก็ผัดไปสัก2นาทีมัน เพราะว่าไอ้นี่มันก็สุกแล้ว แล้วก็ตามด้วย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดปุดๆนิดนึงนะคะ เพื่อกุ้งจะได้เข้ากับน้ำซอสได้ดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ มาใส่ ตบท้ายด้วยใบโหระพาเลยค่ะ ใบก็คือบาเซลเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอเสิร์ฟได้เลยค่ะปิดแก๊ส ตักข้าวสวยร้อนๆรออีกวันเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะสูตรนี้ง่ายๆนะคะ เพราะว่ากุ้งของเราอ่ะสุกแล้วที่เราเอาไปรวนเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกับ Supranee Taylor Channel ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกกำลังใจขอบคุณค่ะบ๊ายบาย